สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปกบยางมือใหม่นะครับหรือกบยางสมดือนั่นเองวันนี้เรายังอยู่กันกับโมนใหม่ของน้าหนวดที่สั่งเข้ามานะครับเป็นโมนกบยางนะครับที่สั่งเข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองสั่งมามากกว่า10โมเดลนะ ตัวนี้เป็นโมเดลที่3แล้วนะครับ SD3 นั่นเองนะครับสมดือ3นั่นเองนะครับตัวนี้น้าหนวดสั่งมาเนี่ย น้าหนวดก็ไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับตัวโมนมันเนี่ยนะครับแต่ว่าไอ้เดาๆทรงมันมีหางจุกๆแบบเนี้ยมันเหมือนหนูพุกอะไรแบบนั้นนะวันนั้นน้าหนวดก็เห็นตัวไหนที่มันดูน่ารักน่ารักแล้วก็สั่งมานะอ่ะคือคลิป กบยางสมดีตัวโมนใหม่เนี่ยน้าหนวดจะมาอธิบายเกี่ยวกับสรีระของตัวโมนที่น้าหนวดสั่งมาแล้วก็วิธีการ เซตอุปกรณ์ให้มันเข้ากับชุดโมนนั่นเองนะครับเพราะว่าบาง ผู้ขายบางรายเขาไม่ได้แจ้งนะครับว่าโมนตัวนี้ใส่กับ เบ็ดเบอร์อะไรนะอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะมาเรามาดูกันนะครับมาดูที่ ความยาวของตัวโมนก่อนนะครับตัวนี้เคลมไว้ที่ 3.6 นะ 3.6 ไหมโอ้เป๊ะเลยตัวนี้นะครับ 3.6 ร้านนี้นะเนื้อโมนเนี่ยดีมากเลยเหมือนเป็นเรซินสีขาวนะหนวดไม่มั่นใจมันคือวัสดุอะไรนะแต่เนื้อเนียนมากไม่ใช่เรซินกะโหลกกะลาที่แบบว่ามีฟองอากาศภายในหรืออะไรแบบนั้นนะครับน้าหนวดเลยสั่งมาถือว่างานดีมาก ความยาว 3.6 นะครับความกว้างที่ลำตัวนะครับส่วนที่กว้างที่สุดนะครับอยู่ที่ 1.7 1.7 นะครับแล้วก็ความสูงของตัวโมนนะครับบริเวณ ตรงท้ายเนี่ยแหละนะครับความสูงของตัวโมนเนี่ยอยู่ที่ 1.45 นะครับโดยประมาณนะ 1.45 โดยประมาณตัวนี้นะ น้าหนวดชอบเป็นพิเศษเลยด้วยรูปทรงของมันนะครับเดี๋ยวเวลาเป็นตัวกบยางขึ้นมาจริงๆตัวนี้มันน่าจะเป็นคล้ายๆตัวหนูแหละนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะสำหรับ ผู้ผลิตที่เขาผลิตออกมานะครับตรงนี้เดี๋ยวก็ใส่ตาดวงใหญ่ๆเนาะแล้วก็วาดลวดลายนะครับคือกบหลายๆรุ่นที่น้าหนวดสั่งโมนเข้ามาเนี่ยน้าหนวดจะต้องการให้มันเป็นเรียบๆที่สุดเพื่อ สามารถมาลงลวดลายตามที่ลูกค้าน้าหนวดหรือ FC ของน้าหนวดเนี่ยต้องการได้นั่นเองนะครับพวกนี้นะถ้าแบบชุบกบมาจริงๆนะวาดลวดลายลายไทยนะหรือเขียนชื่อเขียนอะไรลงไปนะจะสวยงามน่าดูนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะลงชุดอุปกรณ์ขนาดไหนดีนะครับก็เหมือนเดิมนะครับน้าหนวดเทียบให้ดูนะครับเพื่อให้ความชัดเจนนะครับกับ มือใหม่ที่กำลังทำกบยางอยู่ด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับอ่ะตาเบ็ดนะครับเบอร์ 2O เบอร์ 1O เบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 นะครับย้ำอีกทีนะครับ 2O ใหญ่ที่สุดนะครับ 1O เบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 นะครับอ่ะมาดูขนาดเบอร์ 2 2O ที่ไหวไหมไม่ไหวนะไม่ใช่ทางของมันเลยนะครับผ่านไปนะครับ 1O ล่ะ 1O เป็นยังไงเอ้ย 1O นี่พอลุ้นเว้ย คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ โมนหลายๆโมนหลายๆรุ่นเนี่ยเวลามาประกอบตาเบ็ดจริงๆมันประกอบได้หลายขนาดเหมือนกันนะครับแต่ดูจากขนาด ความยาวของตาเบ็ดกับ ความยาวของตัวมาแล้วไม่น่าเหมาะ 1O นะครับเนี่ย ดูนะครับถ้าเป็นจังหวะที่มันโผล่นะครับตาเบ็ดโผล่มาตรงท้องนี่นะครับป๊าบโผล่มาอย่างนี้ นี่หัวเบ็ดไป ถึงนี่แล้วนะครับเนี่ย น่าจะไม่ไหวนะครับแต่ว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องลองนะครับ อันนี้เราเทียบสรีระให้ดูกันก่อนนะครับนี่ตัวที่น่าจะเหมาะสมนะหนวดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แน่เลย เบ็ดเบอร์1นี่แหละนะครับคลาสสิกมากนะครับสำหรับไซส์ขนาดนี้นะเนี่ยนะครับแล้วก็การประคองเบ็ดนะครับสำหรับลำตัวมันก็สวยเลยแหละกำลังดีเลยแหละนะครับอันนี้คือการเทียบแบบพื้นฐานนะครับเพราะเดี๋ยวเวลาชุบกบยางจริงก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้นมาอีกไม่ว่าจะเป็นสูงยาวหรือกว้างเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกด้านละ1มิลนะครับ ซ้ายขวาก็เป็นด้านละ1มิลก็เป็น2มิลนั่นเองนะครับนี่โดยประมาณแบบนี้เลยอ่ะนี่เบอร์1ผ่านแล้วนะต่อไปเป็นเบอร์2เป็นไงเบอร์2ก็ได้เหมือนกันนะวัยรุ่นนะแต่ว่าเบอร์2นี่ถ้าตาเบ็ดอยู่ข้างหลังนี่เหรอ นะโอ้โหห่างไปหน่อยเบอร์2ไม่น่าจะไหวว่ะจากช่วงหน้านะช่วงหน้ามันห่างไปหน่อยถ้าเบอร์2ลงได้เนี่ยน้าหนวดคิดว่าจะต้องใส่ split ring ก่อน1ตัวนะครับแบบนี้นะแล้วก็ต่อด้วยลูกหมุนที่ต่อจาก split ring อีกทีหนึ่งนะครับก็น่าจะพอได้เรื่องของความยาวนะครับอ่ะฉะนั้นเป็น option แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็น option ของตาเบ็ดที่สามารถลงได้จากการคาดการณ์นะครับก็จะมีเบอร์1กับเบอร์2นั่นเองนะครับไซส์กำลังน่ารักเลยนะครับไซส์สวยเลยนะเข้าเท่านิ้วชี้เองนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าเราประกอบชุดเบ็ดเราอ้างอิงที่เบอร์1แล้วกันนะครับเบอร์1ด้วยความเป็นไปได้ที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับอ่ะวางตาเบ็ดไปนี่นะครับตาเบ็ดลงไปแล้วก็ต่อด้วยอะไรดีลูกหมุนนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับเบอร์6ส่วนใหญ่น้าหนวดก็ใช้เบอร์6นี่แหละนะครับคลาสสิกดีนะครับนี่ด้านท้ายนะครับแล้วก็ split ring นะครับ split ring 1ตัวแล้วก็ตัวนี้น้าหนวดคาดว่าใส่2หลิวเนี่ยสบายมากเลยแน่เป็นไงล่ะทรงนี้ถือว่าสวยงามเลยไหมล่ะนะโอ้ FC ท่านไหนที่เป็นลูกค้าน้าหนวดนะใครชอบทรงนี้นะเตรียมตัวสั่งไว้ได้เลยน้าหนวดสั่งมา5ตัวนะครับโมนเนี่ยนะครับแต่ว่า ไอ้สเปคเนี่ยเหมือนเขาแพ็คมาผิดอ่ะเขาแพ็คมาให้น้าหนวดทั้งหมด6ตัวก็ถือว่าน้าหนวดได้กำไรไปตัวนึง <laughs> นะครับอ่ะนะครับสำหรับโมน SD3 นะครับหรือสมดือ3นี่แหละก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่มาอธิบายนะครับเกี่ยวกับสรีระของโมนและการเลือกอุปกรณ์ที่จะมาประกอบนั่นเองหลังจากการชุบนะครับเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับโอเคคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ FC ที่กำลังอยากจะทำกบยางใช้เองนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าใครมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายปูนปูน